สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ สวัสดีกันยามมื้อแลงหลังเลิกงานคือเก่า มื้อนี้ยายแก้ว สิพามาเบิ่งว่ายายแก้วสิเฮ็ดหยังกินแลงอีก มื้อนี้แนวกินแลงยายแก้ว มื้อนี้ยายแก้วสิแกงปลาใส่วุ้นเส้นปลาข่อ ซื้อปลาข่อมาคิดอยาก กำลังเตรียมเครื่องเตรียมผัก กำลังสิตำเครื่อง อ้าวบัดนี้ยายแก้วตำเครื่องก่อนเด้อบัดนี้ อ้าวบัดนี้พี่น้องตำพริกแล้วแล้วบัดนี้สิมาแกงแล้วบัดนี้พี่น้อง ตำพริกตำเครื่องแล้วแล้ว ข้างหม้อแล้ว ยายแก้วใส่น้ำหลายจังน้อยอันนั้น วุ้นเส้น เป็นวุ้นเส้นเนี่ยมันอืดไว้ แต่ว่ากระแซ่น้ำไว้แล้วล่ะวุ้นเส้นก็ได้อืดก็สิบ่อืดหลาย เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดก่อน หม้อเดือดแล้วพี่น้อง ยายแก้วสิเอาปลาใส่แล้ว น้ำปลาร้าใส่ ผงชูรสใส่จักหน่อย เกลือบ่ต้องใส่ใส่แล้วพร้อมตำเครื่อง ปรุงเครื่องไว้แล้วหม้อเดือดให้ปลาสุกบัดนี้ ปลาสุกค่อยเอาวุ้นเส้นใส่
บ่ได้ไปมื้อเนี่ย บ่พักผ่อน แล้วว่าข่อยนอน
ยายแก้วสิเอาบักขามใส่จาก 2หน่วย
เบิดมื้อเบิดเว้นเอาโลด
บักขามเปียก บางคนเขาก็บ่ใส่เลยพี่น้องแล้วแต่ผู้มัก ยายแก้วสิให้มันสมไปด้วยจากหน่อย ตัดข้าวพร้อมจากหน่อย แซ่บพี่น้อง หม้อเดือดปุดๆเดือดปุดๆเลยพี่น้องเอ้ย ชิมมันก่อน แซ่บเนี่ยจักหน่อย ขาดน้ำปลาหน่อยนึง เอาบักขามลงใส่ แซ่บแล้ว เบิ่งพี่น้อง จะแซ่บบ่ตอนปลา แซ่บแล้ว ปลาสุกแล้วเอาวุ้นเส้นใส่ก้อนมันพี่น้อง วุ้นเส้น2ห่อ วุ้นเส้นใส่แล้ว เอาหอมใส่ก่อน ก็สิสุกแล้ว เอาหอมลงใส่กับบึดเดียววุ้นเส้นกับสุกบึดเดียว หม้อเดือดปุดปุดปุดจังน้อยแล้วก็ ใส่ผักอีตูแล้วก็ แล้วเลย แซ่บแล้วพี่น้อง หม้อเดือดแล้วบัด ใส่ผักอีตูเลยบัดนี้ เป็นอันแล้วแล้วบัดนี้ใส่ผักอีตูแล้ว ปิดแก๊สได้บัดนี้ แล้วแล้วพี่น้อง บัดนี้ยายแก้วสิขั่วลาบหมู คนงานนั่นเอาลาบหมูมาให้แต่มันเป็นลาบหมูดิบ ยายแก้วขั่วก่อนยายแก้วบ่กินดิบ โอ้ แต่เครื่องในน่ะเขาเฮ็ดสุกแล้วแหละ ดิบแน่แต่เนื้อมัน หอมตัวละพี่น้อง คั่วก็ได้ สุกแล้ว อ้าวแล้วแล้วบัดนี้พี่น้องแนวกินยายแก้วมื้อแลงนะแนวกินแลงยายแก้วแล้วแล้วแกงปลา อันนี้ลาบหมู ลาบหมูคนงานเอามาให้ อันนี้หมกปลาป้าเอามาให้ แต่ว่าหมกปลาเสียไว้ให้กินมื้ออื่นแนวกินหลายอย่างแล้ว กินสองอย่างพอแล้วกินบ่เบิดดอก <laughs> อ้าวบัดนี้พี่น้องกินข้าวแลงก็เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวแลงนำกัน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง ยายแก้ว สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อจ้า สวัสดีจ้า